นี่ผมขีดแค่2รอบไปงั้นเนี่ยนอขีดแค่2รอบเองเนี่ยเบิกไปทางนูงน้นสิเบิกได้รอบเลยนะโอ้นี่ทำหักซะแล้วกวกลปประมาณ30มสิบโลครกเม้0สาโลสาโล30มสิบโลน่าจะได้เดียวได้วันที่ยี่สิสเมษาได้ได้ครบปีพอดี อ๋ยี่สิเมษาในปีหนึ่งยี่สิเมษานปีหนึ่งค่ะยีเมษาปีหนึ่งอันนี้มันหนึ่งปีลองลองยกดิลองลองอพ KPM KPM ยกขึ้นมาเลยครับผมยกวดขึ้นมาเลยฮึบบนมาเลย แพ้นะครับ